ลูกน้องมาเฟียตอนที่ห้านินินกำลังเรียนรู้ระบบงาน กับเชียงเขาเป็นเหมือนพ่อบ้านก่อนหน้านี้เขาไปธุระ และทำงานบางอย่างให้กับซาเวีย มีเขาคนเดียว ที่พอจะสอนและช่วยบอกงานเขาได้ ขณะที่กำลังคุยเพลินๆเขาก็ได้ยินเสียงร้องโอ๊ยตามด้วยเสียงตุบๆตับๆดังมาจากในห้องนั่งเล่นห้องนั้นมีซาเวีย แล้วก็หมอกับทอมที่เพิ่งเดินเข้าไป เขากับเชียงหันมองหน้ากันแล้วเขาก็ลุกขึ้น เพื่อจะเดินไปดูแต่หมอก็ผลักประตูออกมาหน้าตาบวมปูด ปากช้ำตาเขียวสะพายกล่องกระเป๋ากึ่งวิ่งกึ่งเดิน โดยมีทอมตามออกมาเขารั้งตัวของทอมไว้เกิดอะไรขึ้น ก็เจ้านายบอกว่าหมอมือหนักไม่ยอมให้ทำแผลสิ หมอก็เลยโดนจัดหนักซะเอง เดี๋ยวฉันไปดูหมอก่อนนะ อืม เชียงคิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้เขาลุกตามนินินมา แล้วส่งกล่องยาให้กับนินิน อะไรพี่เชียง ช่วยไปทำแผลให้เจ้านายที นินินไม่ทันปฏิเสธเชียงก็เดินไปแล้วดูเหมือนจะเดินตามหมอไปเหมือนกัน นินินเคาะประตูเบาๆก่อนเข้ามาประตูมันก็เปิดอยู่นั่นแหละแต่เปิดไม่มาก ซาเวียหันมากะว่าจะตวาดแต่พอเห็นเป็นนินินเขาก็เลือกที่จะเงียบ นั่งสิ จะทำแผลให้ฉันเหรอ อืมครับ ก็ทำสิ เออขออนุญาตนะครับ เบาๆหน่อยก็แล้วกัน ครับ นินินกำลังจะเปิดกล่องยาเพื่อทำแผลให้กับเขาแต่ทอมก็พรวดพราดเข้ามา เมื่อเจอสายตาของซาเวียเขาก็ต้องรีบออกไปสายตาพิฆาตเขาคงอยู่ไม่ได้หรอก กะว่าจะมาเตือนนินินแต่คงไม่ทันแล้วล่ะไม่มีโอกาสได้บอก แต่หมอน่ะโดนซะเละเพราะว่ามือหนักไป ทำให้เขาต้องขอร้องเชียงเข้าไปอยู่เป็นเพื่อนนินิน เชียงเป็นคนสนิทของซาเวีย คงไม่โดนอะไรอยู่แล้ว เชียงยืนมองนินินที่ทำแผลให้เจ้านาย มันก็ไม่แตกต่างจากที่หมอทำสักนิด เอาจริงๆ เขาคิดว่าหมออาจจะมือเบากว่านี้ซะอีก ดูจากแรงกดแล้วแต่เจ้านายก็ไม่พูดสักคำ นั่งนิ่งเป็นหุ่นเลย เสร็จแล้วครับ ขอบใจมาก แล้วเมื่อกี้ทำอะไรอยู่หรอ นินินกำลังเรียนรู้งานจากผมครับ ก็ดีแล้ว เรียนรู้งานจากเชียงก็ดีแล้ว เชียงอมยิ้มเขาพูดกับเจ้านายแท้ๆแต่เจ้านายกลับหันหน้าคุยกับนินินแทน เอาสิ นี่เขาตกข่าวอะไรไปหรือเปล่า ในช่วงที่เขาไม่อยู่เนี่ยอย่างนั้นเชียงก็ช่วยพาไปดูที่โกดังไปดูที่โรงงานไปดูทุกที่เลย ครับเจ้านาย นินินลุกขึ้นและตามเชียงออกไป เขาเรียนรู้งานคร่าวๆจากเชียงในระยะเวลาสั้นๆแต่ก็รู้ไปไม่น้อย แต่พอกลับมาก็รู้ว่าซาเวียยกคนไปถล่มใครก็ไม่รู้บาดเจ็บละนาวที่เจ็บกว่าแล้วก็ยังเจ็บกว่าเดิม นินินไม่กล้าที่จะถามมากเพราะเขายังใหม่ ไม่รู้ว่า ซาเวียตามไปแก้แค้นเรื่องที่ถูกทำร้ายวันก่อนหรือว่าศัตรูคนเก่า ที่เขาไปจัดการ มีแต่เขาที่ทำแผลให้ซาเวีย ซาเวียจ้องหน้าของนินิน เห็นคิ้วบางขมวดเข้าหากัน เขามองด้วยความสงสัย นินินเงยหน้าขึ้นมา แววตาเต็มไปด้วยคำถามและความประหลาดใจ ซาเวียอมยิ้ม มีอะไรจะถามฉันไหม ไม่มีครับ แน่ใจ ว่าไม่อยากรู้ ไอ้อยากมันก็อยากหรอกครับ สายตาคมกริบจ้องมองไปที่ร่างเล็ก เขาอยากรู้จังว่าตอนนี้นินินรู้สึกอะไร แต่มันก็ถามไม่ได้ มันจะมากเกินไปเขากลัวนินินจะรู้ความรู้สึกของเขา เจ้านายคงพักผ่อนเยอะ ไม่ควรออกไป ทำอะไรหรือที่ไหนตอนนี้แผลจะได้หายเร็วๆได้สิ ฉันจะทำตามที่นินินบอกแล้วกัน เชียงเข้ามาได้ยินคำนี้พอดี อืม เรื่องนี้ มันต้องมีลับลมคมในแน่ เจ้านายมองนินิน เล่ากับจะขย่ำโอ้เขาไม่ได้รู้สึกไปเองนะจริงๆพอนินินลุกขึ้นแล้วเดินตามไปเจ้านายยังมองตาม อืม อะไรเชียงนี่แกมองฉันทำไม เออเจ้านาย ว่าที่เจ้านายออกไปโดยที่ไม่บอกผมมันยังไงกันแน่ครับ ฉันก็แค่ไปเอาคืน ใครกันครับที่เล่นงานเจ้านาย จะมีใครล่ะ ก็น้องชายฉันนี่แหละ คุณลัสเซล ก็ใช่ แล้วนี่คุณลัสเซลเป็นไรไหมครับ แกควรห่วงฉันไม่ใช่ห่วงไอ้ลัสเซล แต่ คุณลัสเซลเป็นน้องเจ้านายนะครับ เจ้านายอย่าลืม ฉันรู้นะไม่ต้องมาเตือนฉันหรอก แต่ดูมันเล่นงานฉันสิมันคิดจะฆ่ากันชัดๆคุณลัสเซลไม่ทำอย่างนั้นแน่แค่ล้อเล่น แค่ล้อเล่นเหรอ เจ็บกระนาวทุกคน ลูกน้องของมันฝีมือดีชะมัดเลย เออ เอออะไร ผมขออนุญาตไปดูคุณลัสเซลหน่อยได้ไหมครับ ให้มันได้อย่างนี้สิไอเชียง แกน่าจะไปอยู่กับมันซะให้พ้นๆไป เจ้านาย ไม่เอาสิครับอย่าประชดประชันขนาดนั้น ผมขออนุญาตนะครับ เชียงออกไปแล้วทำให้ซาเวียหงุดหงิดแม้แต่เชียงคนสนิทของเขาก็ยังเข้าข้างน้องชาย ไม่รู้ว่าไอ้รัสเซลมันต้องการอะไรจากเขา ทำไมมันถึงเล่นหนักจัดหนักแล้วเขาเองก็จัดหนักไปเหมือนกัน เป็นตายยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไง แต่ มันไม่ตายหรอก คนอย่างมันไม่ตายง่ายๆหรอก ส่วนนินินก็รู้แล้วว่าซาเวียยกคนไปถล่มใครคือน้องชายแท้ๆของตนเอง เขาแปลกใจมากนี่พี่น้องไม่ถูกกันอย่างนั้นหรอ มันก็ไม่เชิงหรอกนินิน พวกเขาชอบเล่นกันแรงๆอย่างนี้แหละ มันแรงไปไหมอะ ถึงขั้นจะตายเลยนะ คุณรัสเซลกับคุณซาเวีย ไม่มีทางทำร้ายกันได้หรอก คืออย่างนี้นะ ทอมและทาโก้เล่าให้ฟังพวกเขาบาดเจ็บก็จริงแต่หลังจากที่นินกับซาเวียออกมาแล้ว คุณรัสเซล ก็สั่งให้ลูกน้องหยุดยิงพร้อมกับแสดงตัว และสั่งให้เขาทั้งสองคน ตามไปดูเจ้านาย นินินฟังแล้วก็ยังอึ้ง เหตุผลอะไรทำไมถึงเล่นแรงกันขนาดนี้โอ้ผู้ชายคนนี้ยิ่งนานวันเมื่อรู้จักเขาเขาเป็นคนที่ไม่ธรรมดาจริงๆทั้งเรื่องบนเตียงทั้งเรื่องงานและครอบครัวของเขา แต่ละคน พิเศษให้เยอะ เฮ้ย นินินนินินเออพี่ทอม เป็นอะไรเนี่ยใจลอยเชียว เสียดายใช่ไหมที่ไม่ได้ไปบู๊ บู๊อย่างนี้ไม่เอาหรอก ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยพูดกับเจ้านายสิ นินินส่ายหน้าใครจะไปกล้ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของเจ้านาย เขาอาจมีปัญหาที่บอกคนนอกไม่ได้และเขาก็ไม่ควรยุ่ง พอทานอาหารค่ำแล้วนินินก็เข้าไปในห้อง เขาตกใจเมื่อเห็นซาเวียอยู่ในนั้น เขาคงเข้าห้องผิด หรือไม่ก็ มีธุระจะคุยกับเราแน่ๆคุณซาเวียเอ้ยเจ้านาย จะเรียกฉันยังไงก็ได้ เจ้านาย มีอะไรจะคุยกับผม นะครับ ฉันไม่มีธุระอะไรจะคุย เพียงแต่ฉันน่ะเจ็บขนาดนี้กลัวว่าแผลมันจะระบม แล้วก็รอยช้ำตามตัวอีก ช่วยไปนอนเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหมเผื่อมีอะไรที่ต้องให้ช่วยอ่ะ ห้องห้องเจ้านายเหรอครับ จะนอนห้องนี้ก็ได้นะ เออ ห้องเจ้านายดีกว่านะครับ ผมว่า ดีอย่างนั้นก็ไปสิ ซาเวียเดินนำออกมานินินฉลาดไม่เบา การที่เขาไม่ได้นอนห้องนี้มันเป็นการดีกับนินิน เพราะเรื่องระหว่างเขากับนินิน มีหลายคนที่รู้ และอาจเกิดปัญหาตามมาภายหลังก็ได้ ตามสบายนะอยากทำอะไรก็ตามสบาย ผมขอกลับไปอาบน้ำที่ห้องได้ไหมครับ ไม่ได้ถ้ากลับไปเอาเสื้อผ้าแล้วก็ได้ นินิน ถึงกับกลืนน้ำลาย เอาสิ นี่เขาจะทำอะไรเนี่ย หวังว่าคงไม่มีอะไรหรอกนะ อย่างน้อยๆเขาก็ไม่เมา ไม่มีหรอกนะไอ้นินเอ้ย ถ้างั้นเดี๋ยวผมมานะครับ นินินกลับมาอีกทีก็เห็นว่าซาเวียอยู่ในห้องน้ำ และเปิดประตูห้องน้ำเดินออกมา มีผ้าขนหนูพันช่วงล่างไว้เท่านั้น ช่วงบนแน่นตึบ ไม่รู้ว่าจังหวะนรกหรือสวรรค์กันแน่แต่ทางที่ดีอ่ะ เขาควรหันข้างให้ดีกว่า ใจมันเต้นรัวๆไปหมดแล้ว กลัวว่า กลัวว่าเขาจะจับความรู้สึกของตัวเองได้ มีอะไรหรือเปล่า ไม่ครับ อาบน้ำมาจากห้องนู้นแล้วเหรอ ครับเจ้านาย ถ้าอย่างนั้นก็ไปนอนรอบนเตียงเลยนะ ฮะ ทำไมต้องเสียงดังด้วย จะไม่นอนเหรอ เออเออนอนนอนครับ ผมนั่งรอตรงนี้ก่อนดีกว่า ซาเวียอมยิ้ม เขาสวมเพียงกางเกงนอนตัวเดียวเท่านั้น ทำให้นินินถึงกับกลืนน้ำลายเมื่อเห็น มันไม่ได้ต่างกันเลยจากเมื่อกี้ที่มีผ้าพันอยู่ มันแค่ เปลี่ยนจากผ้ามาเป็นกางเกง แต่เป็นผ้านั้นมันเซ็กซี่ แต่กางเกงนี่สิ มันตุ้งไปตุ้งมา หายใจไม่ทั่วท้องแล้ว ซาเวียล้มตัวลงนอน แต่ตายังจ้องไปที่นินิน นินินยังอยู่ในสายตาของเขา แล้วก็ต้องสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงทุ้มๆของเขา ที่ออกอาการไม่พอใจ นี่จะนั่งทั้งคืนหรือไง ฉันไม่ชอบนอนเปิดไฟนะ เออครับ ผมจะปิดเดี๋ยวนี้ นินินเดินไปปิดไฟก่อนที่จะล้มตัวลงนอน ซึ่งมันห่างกันมาก นอนแบบนี้ เขารู้ว่าถ้าพลิกนิดเดียวก็ตกเตียง แต่มันดีกว่าที่จะอยู่ใกล้เขา อยู่ใกล้ซาเวียก็เหมือนอยู่ใกล้ไฟ มันสามารถลุกช่วงโชกได้ตลอดเวลา นี่แหละคือปัญหา เขาจะจัดการกับตัวเองยังไง เพราะเขาหนักเขาเจ็บขนาดนี้ ยังเห็นว่าเขาแน่น เซ็กซี่ เซ็กซี่ขยี้ใจ คิดเอาแล้วกัน ว่าตนเองหื่นแค่ไหน นินินไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะเป็นคนแบบนี้ กับดนัยหรือใครๆก็ไม่เคยเป็น พระเจ้า พระเจ้า นี่จะให้เขาหลงซาเวียไปถึงไหนกัน เชียง ที่เป็นห่วงเจ้านาย เปิดประตูเข้ามาอย่างเงียบๆ มันเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว ที่ต้องดูแล แล้วเขาก็ทำอย่างนี้มาหลายปี แต่ไม่คิดว่าเจ้านายจะมีคนดูแลอยู่แล้ว แถมยังเลือกเอง เฮ้ย เรื่องนี้มันไม่ธรรมดาซะแล้ว เชียงลงมาด้านล่าง เข้าไปลากคอของทอมในห้องออกมา โอ้ยอะไรวะ ทำไมต้องออกมาคุยข้างนอก นี่แหละ คุยข้างในอ่ะ แกก็ไม่คุยกับฉัน เดี๋ยวก็ล้มตัวลงนอนลงนอนอีก มันยังไง ยังไงอะไร นี่นินกับเจ้านาย อ๋อเรื่องนี้เองเหรอ พ่อเชียงรู้ว่านินิน เคยนอนกับเจ้านายมาก่อน ตอนนั้นเจ้านายกับนินินยังไม่รู้จักกัน เจอกันในผับ แต่เจ้านายดูเหมือนจะ ถูกนินินล่อลวง โห ฟังทอมพูดแล้วเขาไม่เชื่อเจ้านายจะถูกใครล่อลวงต่อให้นินินหน้าหวานขนาดนั้น แต่ก็ยอมรับแหละ ว่าก็น่ารักจริงๆไม่เชื่อเหรอ เจ้านายอาจจะแค่ถูกใจไม่ได้ถูกล่อลวงเว้ย ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกเจ้านาย ฉันขอละอย่าบอกเลยนะ ฉันแค่อยากเล่าให้ฟังให้เนื้อเรื่องมันมีอรรถรสก็แค่นั้นเอง ก็ได้ ถ้างั้นฉันไปนอนได้แล้วไหม ก็ไปสิ เที่ยงกลับไปดูในห้องอีกครั้งเห็นว่าซาเวียกอดนินินอยู่ โอ้อย่างนี้ไม่ธรรมดาซะแล้ว เจ้านายคงไม่ปล่อยซาเวียเป็นแค่ลูกน้องแน่ นินิน เผลอหลับไปกำลังนอนสบายก็รู้สึกอึดอัด เขาขยับตัวไม่ได้เลย พอรู้ว่าถูกซาเวียกอด ก็นอนตัวแข็ง ไม่กล้าขยับกลัวเขาจะตื่นแล้วกลัวจะสะเทือนแผลเขา จนได้สิ จนได้คิดแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้เอาก็เอาเราไม่ได้กอดเขาซะหน่อยเขากอดเราต่างหาก อย่าคิดว่าเขาฉวยโอกาสกันหรอกกัน นินิน ซบอกของเขาแทนหมอน พอไหนๆก็ไหนๆแล้ว และพยายามข่มตาให้หลับไม่ให้นึกถึงเรื่องราวคืนนั้น คืนที่ร้อนแรง มันยากที่จะไม่ให้นึกถึง แต่บรรยากาศก็เป็นใจชะมัดเลย อาเย็นๆฉ่ำๆภายใต้อ้อมกอดที่อบอุ่นของเขาเหนือแน่นๆ โอ้อย่าโรคจิตนักเลยนินินเอ้ย คิดสิคิดสิเจ้านายเจ้านายท่องไว้เจ้านายเจ้านาย ซาเวียที่ไม่ได้หลับแต่เพียงหลับตาก็เกือบหลุดขำ เขาได้ยินแม้แต่เป็นเสียงพึมพำเบาๆแล้วเขาก็ผล็อยหลับไป ทางเข้ามาอย่างเงียบๆมันเป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องดูแลเจ้านาย เขากลับมาค่อนข้างดึก หลังจากไปพบน้องชายของเจ้านายมา ไม่คิดว่า นินินจะเข้ามาดูแลเจ้านาย เอ๊ะหรือว่าเจ้านาย จะสั่งให้นินินเข้ามา เรื่องนี้มันต้องมีเงื่อนงำแน่ๆเขาต้องรู้ให้ได้ ว่าแท้ที่จริงแล้ว ยังไงกันแน่ เขาเข้าไปในห้องทอมและก็ลากทอมออกมา ทอมที่ทั้งเจ็บทั้งง่วงนอนก็แปลกใจ อะไรของแกวะเนี่ยลากฉันมาทำไม ฉันจะนอน เออ เดี๋ยวค่อยไปนอนแกต้องตอบคำถามฉันมาก่อน ยังไง เจ้านายกับนินินเนี่ย โอ๊ยจะอะไรกันเล่า ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ ความจริงอะถามในห้องก็ได้ ต้องลากฉันออกมา ไม่ได้ ถ้าคุยกันในห้อง แกก็จะเอาแต่นอน ตอบ โอ้ย เออเออ เจ้านายกับนินินนะเคยมีซัมติงกันมาก่อน ทางแทบไม่อยากเชื่อ แต่พอรู้ความจริงว่าแท้ที่จริง นินินกับเจ้านายรู้จักกันมาก่อน เจอครั้งแรกที่ผับ แล้วเจ้านายก็ให้ออกตามหานินินไปทั่ว สรุป คือเจอกันที่ผับ ว่าแล้วว่าระหว่างเจ้านายกับนินินต้องมีอะไร แล้วก็มีจริงๆ เขายังเดาใจเจ้านายไม่ออก ว่าจะให้นินินมาเป็นลูกน้อง หรือว่าเมียกันแน่